เฮ้
กับ0484
นัก0484มาแบบ
ลับ
กลาง ความมืด
ๆว่าแต่มาหอด
ทั้งยุ่งทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
อยากเป็นหยังเป็นหยัง
บอกว่าฟ้าวเลยว่าสัตว์เด้
เออ
ซ่าก็นี่บ่ได้ว่าสัตว์พี่น้อง
เปล่าแบบนั้นเลย
มาคำก็ต้องปล่อยคำเพิ่นว่า
โอ้ กล้องก็ล่อยุ่งไปดีเลย
มาคำก็ต้องปล่อยคำเพราะว่ามันซ่าบ่ได้
ไว้แบบมืดๆนี่บ่
มันสิหาบ่ได้เพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ
อ้าวมา เนาะพี่น้องเนาะโอ้
ว่าแต่มาหอดพี่น้องว่าแต่สิดับเครื่อง
ไฟก็รอแม่งเลย
ไฟก็ล่อเมี่ยงอีหลีอ่ะ
เพิ่นว่ารอบ่ได้ รอบ่ได้เลย
อืม
สำหรับชุดนี้เพิ่นว่างวดที่ผ่านมา
อืม
27พุ่น
27 คักหลายพี่น้องเอ้ยบอกว่าให้กลับ
มาพี่
บอกว่าให้กลับ77ก็บ่เอา ต้อง 27 อย่างเดียว
27ฟันขาดเลย 7มาแท้มาล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ฟัน7อยู่
ซื้อแล้วบ่ต้องกลับเพิ่นว่า นั่งขาเอาเงินก้อนเมียเพิ่นว่าเพิ่นสั่นพี่น้องงวดว่าหั่นเขา แคนเป็นแคนข้างหลาย เขา7พี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่าง เนาะ แต่ว่าออก27นั่นติออก77เนาะ
ออก27เป็นไงล่ะออก27ว่าซื้อ77ออก27เป็นไงล่ะ หายต่ำบ่ มึงพี่น้องบรรยากาศ
เอาแต่ว่ามือนี้เพิ่นว่าด่วนเลย
อืม
คำก็ต้องปล่อย ซ่าบ่ได้
สี่มันนั่นสี่ครับหน่วย
สี่นี่บ่อยู่นี่
เฮ้อ
มันหน่วยมันหน่วย
เอา เลขมีหมองมาเพิ่นว่าเลข
อืม
ใส่สมองนี่ละเลข
อืมโอ้คุณนะทั้งยุ่งพี่น้องเอ้ย
ที่มาพี่น้องเอ้ย เนาะเป็นจังได เป็นจังไดงอนี่เว้ามาดูว่ามาดู
สี่หน่วย
เฮ้อ
สี่หลักหน่วย
สี่หน่วยสี่
สี่รักหน่วย โอ้ ขาดเลยบ่ขาดเลยบ่
ขาดปะขาด
โอ้มันมานำกล่องตัวนี้แม่ง
ขาดขาดนี่แหละ
คือจังว่าหันบ่เจ็ดบ่
ให้ก็นั่นอีก
เฮ้อ
ให้ก็นั่นอีก
ให้ใกล้ก็เจ็ดเลยบ่ตัวเดียวรอบที่แล้วฟันเจ็ด
โอ้
มีขั้นสี่ป่ะเนาะ
โอ้ว่าหันฟันเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่าง
มีขั้นสี่มัน
โอ้ โอ้โทษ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 พี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าหันฟันเจ็ดแตกข้างบนทั้งล่าง
อืม
อย่าเป่าเด้อ
ฟัน27ออก 77
ฮะ นี่ว่าอย่าจะเป่าเด้อ
อย่าเป่าได้ตี
เอาไปมาเดี๋ยวบางนึงหัน77ให้ดิ
เอาไปเป่าอีกดินี่เป่าอีกคิดว่าเป่า
ยังสิมาอีกแต่ยังสิเป่าอีกติ
เฮ้อ เอางวดนี้เป็นได้ไหนก่อนตัวไหน
สี่เนี่ย
สี่มา
สี่
นักหน่วย
คักก็เจ็ดอีกตี
นัก
คักก็เจ็ดอีก
แกเด็ก
ป้าโต
แต่ว่ามันเป่าว่าของมันเลยเขาเชื่อซื้อให้มันเลย จับคนเลย
เอาใคร มักสายรูดสายวิ่งวิ่งซี่พี่น้องเพิ่นว่าคักเลย
16 เลยเนาะ
คักเลย สำหรับงวดวันที่16ตุลา โอ้คักก็อันเจ็ดอีกเป็นบ่
นี่
งวดนี้
เนี่ย
โอ้ ติด 4 แม่นบ่อยู่นี่งวดนี่
4
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
กันผมบ่อยากเสียคู่เลยก็อยากจะมักเนาะ
โอ้โธ่ แต่ว่าเจ้าเน้น
แต่ว่าเขาล่างเอาล่างเอาพี่ล่างเอา 31 51
โอ้ ล่างตัวไหน
ล่างเอาล่างเอา 1
ล่างอย่างเดียว
1 กันนี้กันตัวนี้กันเด้อ กัน 08 กันไว้ที่
เอา
กันตาย
ล่างวิ่ง 1 แม่นบ่
บนวิ่ง 4
โอ้ เอาบน 4 ล่าง 1 ได้เพียงเด้อ เนาะ เอา แขนเป็นแขนเพิ่นว่า
สี่หน่วย 04 34 74 84 หนักสองตัวเนี่ย 04 กับ 84
เอาบนมีตัวใดดีกว่าว่าไม่ดู
04
เออ
34 74 84
บน
หนัก 04 กับ 84
โอ้ ฮะ
หนัก 04 84
หนัก 04 84 บน
บน
ล่างเด้
ล่างนั่นแหละ 31 51
ล่างติด 1
ติด 1 มัก 31 เนี่ย ผมเข้าเนี่ย
31 51
กันใน 08 ไว้เห็นกันไปกันตายเลย
โอ้ 08 นี่เป็นตัวกัน
31
โอ้
ขึ้นเลย
โอ้โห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  พี่น้องเอ้ย นี่บ่เหตุผลที่ว่าค่ำไปได้ก็ต้อง
มืดๆ
มาจังได๋
ปล่อยแบบมืดๆ พี่น้องเอ้ย
ค่ำไปได้ก็ต้องปล่อยเพิ่นว่า
ให้ว่องเอาเองเลย หาวงให้เอฟซีหน่อยสิ โอ้ ลืมห้องเว้ย ลืมห้อง ลืมห้อง ลืมบ่สอดให้หมู่เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวๆ โอ้ สอดได้แล้วก็ลืมห้อง
อ่ะ เป็นไง
วงอันนี้บ่ โอ้ แม่งเนาะ แม่งมากพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเพิ่นว่าค่ำจังไดก็ต้องปล่อย
เต็มเลย
มืดไปได้ก็ต้องปล่อย
เพราะว่า
ซ่าบ่ได้เพิ่นว่า
เพราะว่าแม่ง
เดี๋ยวสิหาบ่ได้
ซ่าไปเจอกัน สี่หน่วย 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 หนึ่งหลักหน่วยหนึ่งก็ได้
ฟังเอาพี่น้อง บ่ปักไว้ให้ดอก เอาโลด ให้เอฟซีพิจารณาเอา
เออ
แต่ว่าฟัน 04 กับ 84 นะคะเนาะ ตัวเดียวฟัน 4 แล้วก็ล่างฟัน 1 เหรอ
31 31
ล่างติด 1
เอาหมดทั้งบนทั้งล่างเลย
อันนี้เห็นแล้วนี่พี่น้องนะมี
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
ฮะ
เอาทั้งบนทั้งล่างเลย
งวดนี้
เอาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ สิ
โอ้
เอาขาดเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
04 กับ 84 นี่
ขนาดสามตัวเอาหกเลยนะ
เนี่ย ฮะ หกบ่ หกยังล่ะ
หกเลย หกเลย
หกหลักร้อย เอายกให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อย 604 สิบ่
604 ตัว
อ้าว 604 จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าออกแล้วจังค่อยเห็น
แปดตัวนั้น
604 แล้วก็
684
684 นี่เลย
เท่านั้นแหละ
ไม่ คันเติมเลขหนึ่งนี่ก็เอามาใส่กันนี่เป็นทะเบียนรถข่อยรถดิ
แต่ละ
684 เนาะ
บอกที่ก่อนเนาะ
โอ้ เสี้ยนสิเอาแตกทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างซะ
งวดนี้
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเอ้ย
สิเอาทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่
ตัวเห็นไหม 31 ตัวเก่านี่เนาะ
โอ้ เสียคนซา ตึมๆ เบิดอำเภอเลยบ่น้องงวดนี้
สี่ยังไงก็มาสี่ ยังไงก็มาสี่ได้บ่สี่ สี่ก็มาสี่
ถ้าสี่มานี่ให้
โอ้ หลักหน่วยพร้อมสี่น่ะ
สี่หลักหน่วยพร้อม
พร้อม หลักหน่วยพร้อม
โอ้
เอาให้เอฟซี เอาให้เอฟซีมันว่าถืก เห็นบ่ เอาเบิ่งพี่น้องมาแล้ว สี่ยังไงก็มาเหรอ
มา
ยืนสี่ มั่นใจสี่
สี่ตายตัวเลยแหละ
เออ
คือจังเจ็ดว่าหั่นติ
เออ
แต่ว่างวดนี้คักกว่าเจ็ด
คักเจ็ด เออ เจ็ด
โอ้
ที่มาก่อน 46 บ่ มันมาเท่ากันน่ะ เหมือนกันน่ะ
โอ้
มาขึ้นอัน 46 ละ 6 ละ เพื่อนอะไรไป
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ละบุญอาภัพเลย
ยังละมุน เอาไหมบ่
จะเบิ่งออกบ่ล่ะ เอาบ่ บ่
ฮะ
ได้อยู่
อันนี้ละ
มันอยู่ มันอยู่
บนเป็นบน ล่างเป็นล่างบ่ เอา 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 งวดนี้เป็นได้ได ถ่าเงินได้บ่
หาทั้งหมดแตกทั้งหมดทั้งล่างไงวะ
คันติดสี่ได้เงินโลด
คันซื้อติดสี่
หลักหน่วยดิ
สี่หลักหน่วยได้เงินโลด
ได้เงินเลย
สี่จังได๋ก็มาติ
คันบ่มั่นใจคือว่ารูด 10 ตัวไป บ่มั่นใจ
ฮะ
ติดสี่เลยล่างเดียว ติดสี่
โอ้
แล่นรูดนี่คือสี่เลย
สี่เลย
โอ้ คันว่าจับคู่ให้บ่มักนี่
เออ
ติดสี่เลย
สี่หลักหน่วยเลย
หลักหน่วยเลย
หลักหน่วย เออ
โอ้ โทษ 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 โทษ
บนล่างบ่ฮู้ แต่คิดเอา เจ้าเขาคิดมักบน เจ้ามัก เจ้ามักล่างแล้วเจ้าแล้ว
แต่ว่าเซียนนี่คือสี่มาบน
สี่เดียวไป สี่เดียวเลย
ตัวเดียว
โอ้ อ้าว สี่มาบนพี่น้อง สำหรับล่างติดหนึ่งเพิ่นว่า ล่างนี่ฟันตัวไหนก่อน
31 เนี่ย
31
โอ้ มาอีกบ่ ตัวเก่านี่บ่
มาตัว
โอ้ อ้าว ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกันสำหรับแนวทางเซียนขุนไกรครับผม
อันติดสี่อย่างเงี้ยเลยไป
เออ ซื้อติดสี่
อย่างเงี้ยเลย
ได้เงินติดมือมาบ้านเลย โอ้โธ่
อันนี้มันใจดูรถ
เออ ว่าแต่ติดสี่ได้เงินติดมือเลย งวดนี้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โพดแล้ว โพดแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าเบิ่งเอา มือใส่ลงไปในมือเอา มือเอา
อ๋อ เดี๋ยวรู้ผลเตี้ย
ตัวสี่ว่า จะว่าสี่ตายได้
<laughs>
ตายทั้งเจ้าเอาซื้อเอาผู้เดียวเนาะ
ไผบ่ซื้อก็ซ่างแม่นบ่
บ่สนใจใคร
เอาผู้เดียวเลย
เอาซื้อผู้เดียวเลย
รวยก็รวยผู้เดียวคือ 46 เลยเตี้ย
เอา มันก็สิล่ะ มันก็คล้ายๆกันนะ มันคล้ายๆกัน หกสี่
เออ
เออ
แต่ว่าหันมันออกเป่าซื่อๆเนาะ
ถ้าวันหกบ่ วันนี้สี่เนี่ย
โอ้
วันนี้สี่เนาะ หลักหน่วย
เอา
บ่ขาดทุนดอก คันผ่านมากกว่า
เออ เออ เอาพิจารณาเอาพี่น้องเนาะ สำหรับในห้างเซียน
ติดสี่โลด
ไก่สีครับผม
เซียนไก่สี
แต่สี่แม่
โอ้
ลายบินเนาะ
เอาตามนั้นเลยพี่น้อง
คักๆ แข็งๆ
ซื้อแล้ว นั่งรอรับตังค์ได้เลยเพิ่นว่า
ว่าซื้อสี่หน่วยได้เงินหน่วยซื้อแล้วนะ
โอ้
แต่ว่าบนขึ้นวางล่างไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าบนแต่ว่าจะล่างอยู่เดียว เออ พูดเอา
สิรูดก็รูดเต้
รูดไปเลย
ขออย่างเดียวคือต้องมีสี่
มีสี่ท้าย
สี่อยู่ท้ายพร้อม
ท้ายของลงเลยพร้อม
โอ้ ปาโทษ ปาโทษ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย งวดนี้
เอากระซับให้ใหม่ก่อนจบคลิป ยกอีกเทื่อหนึ่งดูเซียน
เอายกอีกใหม่ดู
เอาคักบาดนี้เออ
หลายบินนะ
เอา
บาดนี้สิว่าบ่เห็นเอฟซีว่า เอาเบิ่งคักๆ
มันสิชัดเจน
บาดนี้พี่น้อง เขาแยกให้แล้วทั้งบนทั้งล่าง
เอาเลย สี่เต็มๆ เลย
อันนี้ เออ มันจังแปลนตาเนี่ยเว้ย
ผู้เขียนกับเมียกัน
เออ
เอาแน่นๆ เคียงๆ พี่น้อง ล่าง
31
ลอตเตอรี่นี่ เก็บไว้เลย
31 เนี่ย ตัวเก่า
31 ติ
ตัวเก่าตัวนี้
การแข่งขันมันนี้มาหาที่ไปท่านนั่นบ่ล่ะ ท่านล่ะนี่ว่าแล้วนะ
แต่ไปยังกันคือ 08 บาทนี่
มันออกประจำเลย
เอ้ย โอ้ มันออก
ก็ชนสองตัว
ใช่ไหม
คันมันหนี
ทางเดินของตัวเลข
คันมันหนีโผ
มันเป็นแบบเนี้ย
โอ้
แล้วมาแยกเขาดีๆ แยกเขาดีๆ อันนั้นเขา มันก็ไม่ไป มันก็ 78
อันนี้จาก 31 กับ 51 นี่คือต่ำ 08
ไม่ เขา 78 นี่มัน 78 นี่มัน เขา 78 นี่มัน 78 นี่มัน 78 นี่มันก็ไปซื้อ
เอ๊ะ
มันหนีไป
อันนี้ผู้
มาพี่น้องเนาะ
ดอกเบี้ยอยู่
แคปหน้าจอครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันครับ